ในส่วนของริ้วรอยเล็กๆที่พี่น้อยมีก็อย่างเช่นบริเวณหน้าผากที่จะเห็นชัดเนี่ยเริ่มเป็น deep line หน่อยๆละเห็นพี่น้อยอยู่ทำหน้านิ่งๆก็จะเริ่มเห็นเป็นริ้วรอยตรงนี้หน่อยๆทีเนี้ยตัวเนี้ยหมอจะใช้โปรแกรมโบท็อกซ์ในการแก้ไขนะคะไหนพี่น้องลองยักคิ้วขึ้นอ๋อโอเคยักคิ้วขึ้นเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นลายของกล้ามเนื้อเนาะก็คือเป็นริ้วรอยเริ่มมีริ้วรอยที่เริ่มเห็นชัดแล้วถ้าใครมีแบบนี้ฉีดโปรแกรมโบท็อกซ์ได้เลยนะคะแล้วก็ลองขมวดคิ้วค่ะอืมเนี่ยเห็นไหมคะเป็นรูปโอเมก้าทรีเลยเนาะแล้วก็ยิ้มตาหยีเลยโอเคหางตามีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราพรมไปด้วยนะคะเก็บเป็นเหมือน skin โบท็อกซ์ทำให้ผิวเราดูกระจ่างขึ้นแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวให้พี่น้อยได้ด้วย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทำโปรแกรมฉีดโบท็อกซ์นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นริ้วรอยที่มันเกิดจากการขยับตัวของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อตรงนี้เป็นเขาเรียก frontalis นะคะ ทางการแพทย์เรียกว่ากล้ามเนื้อ frontalis เวลาขยับตัวเข้าหากันเนี่ย แล้วเวลาขยับด้วยแรงกำลังสูงๆแล้วเกิดการคลายตัวไม่สมบูรณ์ตรงร่องของกล้ามเนื้อก็เลยเกิดเป็นริ้วเหมือนเหมือนขอบของร่อง ยิ่งกล้ามเนื้อที่หดตัวด้วยแรงมากเท่าไหร่บวกกับผิวเราที่แห้งที่ขาดคอลลาเจนมากเท่าไหร่ร่องมันก็ยิ่งลึกขึ้นตามวัยเป็นไปตามอายุ